มา ไปได้ หลายวันแล้ว
ว้ายนักรบอาบน้ำมาเนี่ยมาเยี่ยมนักรบครับเนี่ย
หอกก็มา
นักรบอาบน้ำมาเนี่ย
หอกก็มาตะดงพุ่นแหละ
ไปนอนป่าหลายคืนเลยมันหัวที่อาบน้ำ
น้ำก็ไม่ได้อาบ โอ้ยว่ะ
โอ้ยแล้วว่างูไอ้งูป้ามุดมั้งเนาะ มันจะเย็นไว้ป่ะ
ว่ายน้ำเป็นไหม
มาเป็น
นักรบก็อยู่คนเดียวครับเดี๋ยวโอ้
หอกก็มา
มันเลี้ยงลูกดีด้วยป่ะเนาะ
ครับครับครับ
ตัวปวก มันอ้วนแล้วมันมั่นปวกเลย
ครับครับ
วิถีชีวิตนักรบครับนี่
ลาปูนล่ะลาปูนอ่ะกระเตละแต่พวกเซ
นี่
เดี๋ยวว่าใกล้มันซ่ากินโซซอก
ปล่อยว่าเป็ดเจ้าตายย้อนกินปวกแล้วมันขาอ่อนนะฮะตายมันเหรอเป็ดมาเที่ยวนี้ไ่เห็นเลย
เออ
ว้ายเอาอันนี้มันกินเว้ย ขาอ่อนว่าบ่จักเนาะจักแนวใดเนาะ ก็เดาไปซื่อๆดอก แต่ว่าไก่อ้วนดีเว้ย
เออ
แม่นี่มัน13ตัวหัวเจ้เนี่ย
เออ ให้14หน่วยจ้ะ
ไข่14หน่วยโอ้แตกกันหมดตัวนี่
เออ เออ เหลือหน่วยเดียว
โอ้วิถีชีวิตได้เนาะว่า ไปหาปวกมาให้ไก่ กล้วยก็ตายเบิดแล้วจักแนวใดเว้ย
งูจงอางกัดมัน
เหลือแต่ไก่เป็ดก็ตายโอ้ยมันแนวใดเว้ยคนลาวีบ่มันสิว่ายิจฉาเจ้าบ่ใดบ่จัก มันสิตายไว้ปานนั้นเป็ดอยู่ดีๆก็ตาย
น้องเลยนะน้ำบอก ฟังดูฟังได้ฟังดูหมดเอาฟังผู้เดียวยังวะ
สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาแวะ เยี่ยมนักรบนิรนามครับวันนี้วันที่15ครับ วันที่15มีนาคม2566ครับ นักรบก็กำลัง โอ้ยอย่างหน่อยผ้าอยู่นะ
โอ้ยกระรอกตายยังวะจะมันยังมันเป็นยัง
เว้ยหมาเจ้าไปคว้าไม่กินนะ
มากัดมา
อาบน้ำขึ้นมาว่าหันหมาคาบมาตัวนี้
อืม
มันคักเถอะวะ
อืม
มาย่ำได้กับได้แต่กระลอกไม่กินไปมาเนี่ย
มาตัวนี้มันเก่งนะมันกัดอ่ะ
ได้กินแรงแล้วเจ้าเนี่ยแถวนั้นก็เอามาย่ำหมดแรงเอามาโลดว้าสุดยอดเลย
สำคัญกระรอกหมามันกัดเด้ กัดตายสู้ลูกมาแมวกัดก็ยังวะ
เว้ยหมาเจ้าแล้วมันเฝ้าอีดำนี่เห็นบ่นี่ นักรบดิเว้ย
ครัวไว้เธอมีคนอยากเนาะ
เว้ยมันก็หอมหินหินแล้ว ลาบใส่บักม่วงใส่ตัวมันสิย่างกินหอมเนี่ยกินแต่ผลไม้เด้บักอันเนี้ยกระรอกเนี่ย เป็นนอนป่าสิหาขึ้นอาบน้ำเขาที่อาบขึ้นมากกัน ได้ลาบปากเนาะเจ้าเนาะ
โอ้บ่ได้อาบน้ำหลายวันแล้วจ้ะ
เอ้
ไปนอนป่า
ย ไปนอนป่าเว้ย
เออบ่มีน้ำอาบเด้
เมื่อ คืนวันศีลบ่เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนวันศีลฝันดีบ่เมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยคือว่า
ฝันว่าจังได๋
ฝันเห็น ผู้หญิงมานอมา
โอ้ย
ขี่หลังว่าโอ้
ผู้หญิงมาขี่หลังว่าเจ้
สิมีซี่อยู่บ่เลขนี่
ผู้หญิงขี่หลังผู้หญิงก็สี่น้ำสี่ผู้ชายก็น้ำห้า 5 4 4 5บ่ตัวเก่านี่บ่
<laughs> จังว่า
โอ้ยมันความฝันเนาะ บ้านเลขที่ผู้หญิงมันเลขที่เท่าไหร่ก่อน
33
โอ้หูจักกับเขาเด้อ ผู้สาวบอกแม่ห้างแม่ไม้
เออไม่ห้าไม่ใหม่แล้ว
แหมเขาคือทอดเขาฝันให้เขาตอน
<laughs> เขาก็บ่ได้คุยกับเขาจักเทื่อแต่ฝันเห็น
บ้านเลขที่ 33ด้วยครับ354ซะบ่ ก็เป็นเรื่องปกติครับคุยสนุกสนานครับ เลขเสี่ยงโชคก็มี91มี17 18ครับ เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดี ก็491 391ครับ เด่นหนึ่งครับ แต่ก็มีศูนย์อยู่เลขเด่นประจำวันนี่ แต่นักรบมาฝันมาแบบนี้ก็
รับ
ไม่รู้เหมือนกันแหละครับเนี่ย
ยาก
สับสนครับ
<laughs> อ้าวเขาว่าคือมานอน
<laughs> มันจะเป็น54ตัวเดิมบ่
ทางหลังเขาว่าอ้าวเขาว่ามานอนเอาเลขเขาว่า
งวดที่แล้วก็บอก 54มันก็ออกเลขล่าง55มาฝันงวดนี้ก็ฝันเหมือนเดิมนะครับนี่ผู้หญิงมาขี่หลังครับ มันจะเป็นอะไรเนาะโค้งสุดท้ายครับนี่มาหาเนี่ยครับเนี่ย
<laughs>
พี่พานี่ กระลอกเลยเว้ย ลกขนแป๊บเดียวแล้วเลยเว้ย
หมาเนี่ยมันกัดนะกัดกระรอกมา
หมาเจ้ามันให้โชคเจ้าหัวน้ำแรงลูกพี่มันมีแนวกินมันขาบมาเนี่ย มันคุ้นกับตัวหมาเจ้าเนี่ย มีลาบปากตัวมีแนวกินแรงตัวเนี่ยไว้ล้างน้ำแล้วก็แล้วเนี่ยแบะข้าวเดียวตัวนี้คว้าข้าวเดียวเอาละว่าได้ล้างน้ำแล้ว ล้างอยู่นี่อาบน้ำอยู่นี่หอยผ้ามันคือสำบายเดียวเดี <laughs> น้ำหนองนี่ใครดอกมันอาบผู้เดียวนอนผู้เดียวผู้ใดมาบ่ได้มา เกี่ยวของเฮามันบ่เป็นหยังดอก
คนบ่มีลูกมีเมียอาจารย์เด้อ
มันมีลูกมีเมียจังซี่ล่ะ มี
ได้โสด
โชคมีลาภไว้อยู่บ่อยู่กับหมาหามาให้กินเว้ย
ได้นอนเดียว
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ นี่แล้วโอ้ย ขึ้นมาแล้วบัดนี้ผ้านี่ เมื่อยเด้อ ไปนอนป่าว่าอาบน้ำแล้วก็
เข้าแล้วคือว่าละ
กระลอกมาให้กิน
<laughs>
หากระลอกมาหมาเอากระลอกมา
ครับมาใส่บ่ฮู้จักนะ
โอ้ยยามันแล้วมันลาบเจ้าต้นมันรู้จักลูกพี่ดี้
โอ
ย่าลูกพี่ว่ามีแนวกินเด้ ไปเห็นอย่างเอาเกลือใส่บ่
เออเกลือใส่เกลือ
ไว้เกลือใส่ย่างอย่างเดียวเลยเนาะไม่เห็นง่ายเด้อย่าง
ย่างกระลอกคือว่าแล้ว
ไม่เห็นง่ายเด้อยู่ผู้เดียวนะ ถ้า ใส่ไฟแล้วเด้อบาดเด้
อยู่คนเดียว
วิถีชีวิตนักรบครับนี่นักรบนิรนามทหารผีวังปาวครับ ก็อยู่ป่าอยู่อะไรมาสู้รบมายิงรถถัง หยุดรถถัง 2-3 คันนะครับเนี่ยคนคนนี้ครับเนี่ย รถถังอยู่ล่องแก้งอยู่
อืม
ศาลาผู้สูงผู้ ศาลายังก่อนผู้สูงผู้คุณบ่ โอ้ยมันเป็นศาลาบ่จังไดยังบอกว่าจังสั่นซื้อมัน
โอ้ยสมัยนั้นตัวมัน
หยุดรถถังเนี่ย เห็นรถถังวิ่งใส่เลยคนคนนี้ไม่กลัวครับเนี่ย
สมัย40-50 ปีขึ้นนะ
ระยะ40 เมตรหวังผลเนี่ยตึงสายพานขาดแล้วก็
<laughs>
ทหารเวียดนามลงจากรถถังกิ้งกิ้งกิ้งปะทะดุเดือดนะครับเนี่ยคนคนนี้เนี่ย
<laughs>
สั่งลูกน้องล้อมปีกซ้ายปีกขวาเอา
อืม
ไงกัน อาก้ากับ
เออ
M16 ปะทะกัน สนั่นหวั่นไหวแม่นบ่อยผ้า
เออ แล้วเซฟเรเนซิสตปานั่นหมอ
เอา
<laughs> เออ
<laughs> เอ้ยเจ้าก็ได้
<laughs>
โอ้ยข้อยก็ย่านน้ำเจ้าเด้
เออ อืม
แล่นใส่รถถังว่าย่านไป
อืม
กำลังพ่นเขาอยู่ใน รถ14 15 คนก็เอาเจ้าเลยเว้ย
เออ <laughs>
เกือบตายเจ้าลูกน้อง
เออ
ตีวงล้อมเลย
เออเพิ่นเว้าม่วนไปซื่อนี่แหละจ้ะ <laughs>
นะลบนะโมล้อม ยังก็จะว่านะโมล้อมยังก็บอกไหนก็ได้
เออเออ
บอกวางไหนบอกฟังดู
อะไรก็
นะโมล้อมบ่สังโฆล้อมธัมโมล้อม
เออ พุทโธล้อมธัมโมล้อมสังโฆล้อม
เอาละบาดนี้โจมตีละบาดนี้
เออ <laughs> อาจารย์เขาคิดให้เออ
เดี๋ยวก็
สมัยนั้น
อาราธนาเครื่องราชวางใดเครื่องอะไรนั่นนะพระเครื่องอะ
อ๋อ
พุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปสิทธิเมเอา
<laughs> เออ
บุกลงไปลูกน้องอ่ะตึมต่ำตึมต่ำตึมต่ำแม่นบ่
เออ เออ
พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมเจ้าตัวเจ้าบอกไปฟัง
เออ
เอ๊ะข้าทายเนาะ
เออ
เอาล่ำเอกราชจากล่ำก่อนมึงดูส่งให้พี่น้องฟัง
โอ้โห
เอกราชบ่ได้ถอยบ่ได้เด้ ล้อมเขาเด้
ละพอลุงเอ้ยขลาดบ่ได้บ่คล้องได้สิห่างนาง ละพอลุงเอ้ย เรายังน้อมาฟังไว้ในใจเอ้ยบ่ฮู้เบื่อพอลุงเอ้ย พอลุงเอ้ยเฮานี่ทุกข์ยากฮ้อนบ่มีมือสิซุ่มเย็นพอลุงเอ้ย เราอย่างนี้มาฟังไว้ ในใจบ่ฮู้เบื่อพอลุงเอ้ย สันว่าความทุกข์ฮ้อนหายเว้นห่างไกลเนี่ยเด้อขอขอบคุณนะครับที่พลาดประการใดขออภัย
ก็พี่พาก็วันนี้ก็เหนื่อยมาจากป่าจากดงครับ ก็อารมณ์ก็เหนื่อยก็ร้องให้รำให้ฟังครับ
เมื่อหลังอันนี้มัน
พี่น้องที่อยู่แนวหน้าที่เพื่อนนักรบนิรนาม33
อินเฟโตรโซโอซเก
ก็กดติดตามให้หน่อยครับ ก็เคยรบเคียงบ่ายเคียงไหลกับนักรบนิรนาม33นะครับนี่ไม่ใช่บุคคลคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ นายพลวังเปาสั่งเป็นสั่งตายนะครับนี่ นั่นบ่อยครับ อาจารย์ วันนี้ก็วันที่16ครับลองเสียงดูครับ นั่นบ่อยค่ะ
ครับครับ
พี่พาก็บอกว่าผู้หญิงมานั่งอยู่หลัง ขึ้นไม่นั่งก่อน
โอ้ยเขาไปขี่หลังนะอาจารย์
ขึ้นมาขี่หลัง54ตัวเดิมครับ มันจังไดกับพวกโหดอันนี้ แต่เลขเด่นประจำวันก็มีหนึ่งเลขเสียงทาย391ครับ มี1ครับ1918ครับ ถ้าขึ้นถ้าลงก็18 19ก็แล้วแต่ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางครับ ถ้ามีโชคบารมีถึงก็ได้ครับสวัสดีครับ